สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงลลิตาแสนหยุดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเวลาการเมืองจันทร์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกคุณเสนาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนันทิมาสารปัญญาค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์ ไปกันเลย ว้าวห้องน้ำสีสวยมากเลย
Wow.
ว้าวห้องน้ำสะอาดน่าเข้ามากเลย
ว้าวส้วมสะอาดมากเลย
นี่คือห้องน้ำผู้ชาย นี่คือห้องน้ำผู้หญิงสะอาดมากเลย นี่คือห้องน้ำครู ห้องน้ำครูสะอาดมากเลย นี่คือห้องน้ำครูผู้ชาย นี่คือห้องน้ำผู้ชายสีสวยมากเลย วันนี้การรีวิวห้องน้ำสุขาดีมีสุขขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ